รักลูกให้ถูกทาง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ ในเดือนสิงหาคมนี้เราพูดถึงแม่กัน หลายด้านทีเดียว วันนี้รายการรักลูกถูกทาง นำเสนอสิ่งที่เป็นประสบการณ์ของเรียนเองในการที่ได้ทำรายการรักลูกถูกทางมานานกว่า สามสิบ ปี ว่าเรื่องประเด็นของแม่นั้น เกิดขึ้นทุกวันในการที่ทำงานสัมภาษณ์วิทยากร เป็นจำนวน หกร้อย เจ็ดร้อย คน แล้วมาจนถึงทุกวันนี้ หลายคนที่เป็นวิทยากรของเรา ตอบได้อย่างชัดเจนว่าในตอนเด็กเติบโตมาอย่างไร คุณแม่สอนอะไรคุณแม่แก้ปัญหาอะไรคุณแม่แสดงความกล้าหาญในการที่จะช่วยเหลือลูกช่วยเหลือครอบครัวอย่างไรบ้าง คุณแม่ทำอาหารอย่างไรมีแนวคิดอย่างไร คนที่เราสัมภาษณ์มีหลายอาชีพทีเดียว มีทั้งแพทย์ทนายความ ครูเกษตรกร วิศวกรนักธุรกิจ หลากหลายมากอย่างที่บอกแต่คำถามที่ถามบ่อยๆและได้กำลังใจกลับมาทุกครั้งก็คือบุคคลเหล่านี้ มีภาพของคุณพ่อคุณแม่ชัดเจนมาก คุณพ่อคุณแม่เป็นตัวอย่างของคุณธรรมเรื่องอะไร แล้วก็ย้อนมาดูตัวท่านเองว่าในตอนนี้ ที่ท่านจะไปใช้แนวคิดของความเป็นผู้ใหญ่ของท่านเนี่ยสอนลูกของท่านรุ่นต่อไปเนี่ย มีอะไรบ้างซึ่งท่านยังจะสอนแนวแนวทางที่คุณพ่อคุณแม่สอนมา ก็มีหลายท่านยังมีความเชื่อและศรัทธาทีเดียวว่าสิ่งที่ได้จากพ่อแม่นั้นมีมากมาย พระพรหมคุณาภรณ์หรือที่เรารู้จักคือท่านประยุทธ์ประยุทธ์โต ได้พูดสิ่งหนึ่งซึ่งเตือนใจ หลายคนที่เรียนรู้จักอยู่เสมอว่า ถ้านึกจะทำอะไรที่ไม่แน่ใจว่าจะดีหรือไม่ดี ถ้านึกถึงคำว่าพระคุณแม่ขึ้นมาแล้วแล้วก็ คนคนนั้นจะตัดสินใจทำในเรื่องที่ดี เพราะอยากทำสิ่งที่ดีให้แม่เห็นให้แม่รับรู้ ให้แม่ชื่นใจว่าแม่เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของเรา ที่คิดดีพูดดีทำดี เนื่องจากในเดือนสิงหาคมเป็นเดือนที่มี วันแม่ รายการรักรุ่ยถูกทางก็ขอเชิดชู สถาบันความเป็นแม่ในวันนี้ พบกันใหม่คราวหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
รักลูกให้ถูกทาง